อาทำไหมครับสองคู่นี้ทำไหม ทำมาแล้วมาเป็นแบบผมไหม นอนหงาย เอาทำข้างนี้ก่อนดีกว่าเขามองไม่เห็นกันเนาะ อ่า งอขาข้างขวาเขาเป็นเลขสี่นะครับ เอาเท้าขวาเราไปอยู่ที่ข้อพับข้อพับเข่าเขานะครับแล้วก็เอาปลายเท้าเขา อ้อมมานะครับ <laughs> ผิดผิดทำผิดทาง <laughs> ถึงว่าเกี่ยวไม่ได้ <laughs> อ่าแล้วก็ กางแขนเขาเอาเท้าขวาเราไปอยู่ที่รักแร้เขานะครับขอมือข้างขวาเข้ามา ต่างคนจับข้อมือกันและกันนะครับ อ่าโยกครับโยกเขาไม่เก่งแล้วเราก็ โอ๊ย <laughs> เขาไม่เก่งแล้วเราก็ดึงครับ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวนอนนอนไว้ก่อนนะฮะ นี่มันจะมีร่องพอดีเห็นไหมร่องมันเข้าร่อง ในเวลาเราไปทำเราก็หาผ้ามาลองแต่ตอนนี้มันไม่มีผ้ารองนะ มีผ้ามาลองรักแร้ เอ็นตัวครับเราไม่ได้ดึงเนาะเราไม่ได้ดึงเราเอ็นตัวเราหงายไปข้างหลังฮะ เนี่ยต่างคนต่างจับข้อมือกันและกันนะครับเราไปจับอย่างนี้ไม่ได้ข้อมือหลุดนะครับ อืมใช้สันเท้านะทิ่มเข้าไปตรงจักรแร้ ให้เขาหันหน้าไปฝั่งตรงข้ามแล้วเขาหันหน้ามาหาเราจมูกเขาอาจจะทิ่มเข้าไป ในนิ้วเท้าเราได้ อ่า ต่อไปก็ให้เขานอนตะแคงข้างนะครับเรามายืนอยู่ข้างหลัง ของคนไข้นะครับ ขาด้านข้างเหยียดตรงขาข้างบนงอเป็นเลขสี่นะครับ เอาเข่าข้างซ้าย กดไปที่บริเวณสะโพกเขานะครับแล้วก็ให้มือข้างขวาเขาเนี่ยให้จับแขนของกันและกันนะครับ อ่า เขาไม่เก่งแล้วเราก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำทั้งสองข้างนะครับทำทั้งสองข้าง อืม อาจารย์เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จหรือยัง เหลืองูรัดอึ่งอ่างแล้วงูรัดเขียดอ่า <coughs> โอเคอ่าฝนหยุดพอดีเลยอ่าทำงูรัดเขียดเสร็จแล้วให้พักเบรกสักสิบนาทีเหงื่อแตกเหงื่อโชกกันละอ่า ใครจะหาหาหาเขียดหางูมารัดนะ อ่า อ่ะเอางูรัดเขียดใครยังไม่ได้รัดหรือว่ารัดหมดละสลับกันละ อ่าใครที่เจ็บเอวก็งูรัดเขียดก็ลองดูนะไม่แน่อาจหลุดเลยนะ อ่า อาจหลุดเลยนะ ไม่แน่จับกระดูกหลายท่าแล้วไม่หายมาหายด้วยท่าพม่าเนี่ยอ่า ท่าพม่านี่อันนี้เหมือนกันนะ โอเค เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วงูรัดเขียดรัดอึ่งอ่างแล้วเสร็จหมดละ อ่าตอนนี้ สามโมงสามโมงยี่สิบห้าให้พักสิบนาทีไปเบรกเข้าห้องนงห้องน้ำอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อ่าเดี๋ยวจะดูมีท่าอีกท่านึงนะหงเหินท่าหงเหินอ่าโชว์หน่อยก็แล้วกันนะถ้าใครอ่าอาตมาเห็นในคลิปไหนไม่รู้มาลงไว้นะ อ่าแล้ว ใครอยากจะดูหงเหินอ่ะให้เวลารีแลกซ์สิบนาทีอ่า แป๊บนึงนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอถ่ายรูปหน่อยสิ เดี๋ยวเพิ่งลงเด้อ